ธรรมอันสมควรแก่กุลบุตรผู้บวชด้วยศรัทธา ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแก่กุลบุตรผู้บวชด้วยศรัทธา คือความเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในรูป ย่อมกำหนดรู้ซึ่งรูป เมื่อกำหนดรู้ซึ่งรูป ย่อมหลุดพ้นไปจากรูป และย่อมหลุดพ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแก่กุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา คือความเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในเวทนา เมื่อเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในเวทนา ย่อมกำหนดรู้ซึ่งเวทนา เมื่อกำหนดรู้อยู่ซึ่งเวทนา ย่อมหลุดพ้นไปจากเวทนา และย่อมหลุดพ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแก่กุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา คือความเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในสัญญา เมื่อเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในสัญญา ย่อมกำหนดรู้ซึ่งสัญญา เมื่อกำหนดรู้อยู่ซึ่งสัญญา ย่อมหลุดพ้นไปจากสัญญา และย่อมหลุดพ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแก่กุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา คือความเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในสังขาร เมื่อเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในสังขาร ย่อมกำหนดรู้ซึ่งสังขาร เมื่อกำหนดรู้อยู่ซึ่งสังขาร ย่อมหลุดพ้นไปจากสังขาร และย่อมหลุดพ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแก่กุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา คือความเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในวิญญาณ เมื่อเป็นผู้อยู่มากด้วยความเบื่อหน่ายในวิญญาณ ย่อมกำหนดรู้ซึ่งวิญญาณ เมื่อกำหนดรู้อยู่ซึ่งวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นไปจากวิญญาณ และย่อมหลุดพ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นไปได้จากทุกข์